ต้มจืดกะหล่ำปี ซี่โครงหมู ใส่ถั่วลิสงเห็ดหอม เมนูคนจีนทำง่าย มื้ออร่อยค่ะ ใส่เห็ดหอมแล้วก็จะใส่แครอทเพิ่มสีสันก็ได้นะคะ ใช้กระดูกหมูหรือว่าจะเป็นหมูสามชั้นก็ได้ น่องไก่หรือว่าเนื้อสัตว์อื่นๆ น่าทานหมดเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมกะหล่ำปีก่อนนะคะเจ๊ปานก็เอามาเป็นหัวๆ แล้วก็เอามาหั่น อันนี้ก็คือยังไม่ได้หั่น เราจะหั่นแบบมีแกนด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะหั่นเนี่ย เราก็แช่น้ำปูนใส ใช้กะหล่ำปีแช่น้ำปูนใส ลดสารเคมีแล้วก็ยาฆ่าแมลงได้ แล้วเดี๋ยวเราแช่ไว้แล้วล้างอีก2รอบนะคะ ส่วนกะหล่ำปีก็หั่นแบบนี้ค่ะ ให้ติดตัวแกนเพื่อให้มันอยู่ทรงในการเอาไปต้มเอาไปตุ๋น หน้าตาแบบนี้ เจ๊ปานก็จะใช้ซี่โครงหมูนะคะ ใช้ซี่โครงหมู หั่นเตรียมไว้เลย ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยละ จะใส่หมูสามชั้นหรือหมูชิ้น หรือน่องไก่อะไรก็ได้นะคะ ตีนไก่ได้หมดเลย แล้วแต่คนจะใส่ทานเลยนะคะ ถั่วลิสงที่แช่น้ำไว้ เริ่มนุ่มเริ่มบาน เดี๋ยวล้างน้ำออกอีกสักรอบ2รอบนะคะ ให้สะอาดใช้ได้แล้วค่ะ เห็ดหอมแห้ง เอามาแช่น้ำให้นุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆ เรียงทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อต้ม หม้ออัดแรงดันเลยนะคะ จริงๆแล้วเราจะใช้หม้อธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ไอ้หม้อเนี้ยมันก็จะเร็วในการทำให้ของที่อยู่ข้างในผักหมูเนี่ยเปื่อยนุ่มไวนะคะ อันนี้ก็ใส่เห็ดหอมลงไปเลย กะหล่ำปี เห็ดหอม กระดูกหมู ซี่โครงหมู หรือหมูสามชั้น ได้หมดเลยนะคะ ตามด้วยถั่วลิสงใส่ลงไปเลย น้ำเปล่า 1 ลิตร มากกว่านั้นก็ได้นะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยสามเกลอ หรือจะเป็นใส่ทุบกระเทียมลงไปพริกไทยป่น แล้วก็รากผักชีก็ได้นะคะ แต่อันนี้เจ๊ปานทำสำเร็จรูปใส่แบบนี้ก็ง่ายดีค่ะ เพิ่มความหอม ตามด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะ ปรุงรสง่ายๆซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ และน้ำมันหอย เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ น้ำตาลเจ๊ปานไม่ใส่เพราะว่าจะได้ความหวานของกะหล่ำปีอยู่แล้ว ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดฝาหม้อเลยนะคะ มันเป็นหม้อแรงดันก็จะมีร่องของมัน ร่องของมันก็ มันจะล็อกพอดี ล็อกพอดีแล้วค่ะ มันจะแน่นมากๆ ทีนี้เราก็ปรับ จะต้มเป็นเนื้อสัตว์เป็นผัก เราก็ให้เอาไว้ ในมุมนี้นะคะ มีเนื้อสัตว์มีผักด้วย เสียงฟู่แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มปิดไฟได้เลย ผลงานเรามาดูกันนะคะ หลังจากต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วนะคะ มาดูเลย โอ้โห หน้าตาดีมากเลยค่ะ ตุ๋นเปื่อยเลย สุดยอด แป๊บเดียวเอง ซี่โครงหมูเนื้อนุ่มๆ นุ่มมาก ถั่วลิสง เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ โอ้โห นุ่มมาก กะหล่ำปีต้ม ซี่โครงหมู ใส่ถั่วลิสง ทานง่ายเลยค่ะ หน้าตาดีมากๆ น่ากิน ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ต้มจืดกะหล่ำปี ซี่โครงหมู ใส่ถั่วลิสงเห็ดหอม เมนูคนจีนทำง่าย มื้ออร่อยค่ะ ใส่เห็ดหอมแล้วก็ จะใส่แครอทเพิ่มสีสันก็ได้นะคะ ใช้กระดูกหมูหรือว่า จะเป็นหมูสามชั้นก็ได้ น่องไก่หรือว่าเนื้อสัตว์อื่นๆ น่าทานหมดเลยค่ะ